สวัสดีค่ะ วันนั้นไปเจอ Chicken of the Wood หรือเห็ดแม่ไก่ส้มสีสดสวย มองเห็นแต่ไกล มีกลีบดอกหลายชั้น สวยมากๆ จึงตั้งใจจะตัดไปให้เพื่อนชุบแป้งทอดให้กินค่ะ กำลังตัดอยู่เพลินๆ ได้ยินเสียงหมาเห่า มองขึ้นไปเป็นเจ้าหมาสองตัวที่เคยเห่า เจ้าหมาสองตัวนี้เคยเห่าครั้งหนึ่ง เห่าแล้วก็ทำท่าจะกระโจนเข้ามากัดนะ มันเป็นหมาที่น่ากลัวมาก จึงนั่งแอบอยู่ข้างกอเห็ด เพราะว่าเห็ดกอนี้ใหญ่มากๆ นึกว่าหมาไปไกลแล้วจึงลุกขึ้นค่ะ ที่ไหนได้ หมาสองตัวยังวิ่งวนเวียนอยู่ข้างบน ตัดไม่สนุกเท่าไหร่เพราะว่ากลัวหมาจะวิ่งมา ในป่าเขาจะมีป้ายติดเอาไว้เลยนะคะว่าหมาจะต้องมีเชือกจูง แต่เจ้าของหมาสองตัวนี้ไม่ได้ผูกเชือกจูงหมาเลยค่ะ เห็ดนี่แก่จะไม่อร่อยนอกจากเอาไปชุบแป้งทอดทำน้ำจิ้มรสจัดๆค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชมนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ